อืม วันนี้เปิดกุเหรียญ นำเสนอ นี่ เหรียญบาท เอ้ย เหรียญห้า เหรียญห้าพญาครุฑ แล้วก็มี อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นหนึ่งบาท สองพัน สองพันสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แล้วก็มีนี่ สตังค์หนึ่งสตังค์ แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจว่า คือเหรียญอะไร นี่ เพราะไม่รู้จักไม่เคยเห็น
เป็นบาทตราแผ่นดิน
นี่ ไม่รู้จัก อันนี้เป็นเหรียญบาท หนึ่งบาท สองพันห้าร้อยยี่สิบตา นี่เป็นแบบนี้เรือหงส์
เรือหงส์
นี่ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้
เรือหงส์
นี่ แล้วก็มีเหรียญบาทที่ยังไม่ได้ใช้งานแต่สีมันทำไมเป็นแบบนี้ก็ไม่แน่ใจ นี่ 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 เผื่อมีใครสนใจและรู้จักก็ จะได้ช่วยบอกว่า มันเป็นอะไรยังไง นี่ นี่ มันเป็นของเก่าที่แม่เก็บไว้ แล้วพอแม่ไม่อยู่แล้ว เรามารื้อดูเราก็เห็น แต่นี่น่าสนใจ นี่ นี่ ห้าบาท ข้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ อือฮึ แล้วนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ นี่ ทางนี้ประมาณนี้ เหรียญ พญาครุฑ หนึ่งบาท สองห้าหนึ่งเจ็ด นี่เป็นกาญจนา กาญจนาพิเศษ ห้าบาท อันนี้เกิดไม่ทันค่ะ อันนี้เกิดไม่ทัน หนึ่งสตังค์ ใครพอจะมีความรู้ นี่อยากรู้อันนี้ นี่ อันนี้ อยากรู้อันนี้ นี่ รู้ตัวนี้ สองพันห้า สอง สองสี่หรือสองห้าศูนย์ห้า สองห้าเหรอ สองห้าศูนย์ห้า หรือเปล่า พศ น่าจะ นี่ตัวนี้ ใครเกิดมาทันได้ใช้บ้าง เหรียญนี้ นี่พี่ฝน นี่ก็มี นี่เก่าเก็บ <laughs> เก่าเก็บค่ะ เก่าเก็บ